How you today? Good afternoon. How are you today?
อะไป
I'm very fine. I'm very fine. Thank you.
สำเนียง
See you again tomorrow.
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 See you ทุกวัน
โอเค
ทุกวัน See you ทุกวันอุ้ยถ้าหนูไม่มาหนูก็ไม่เจอพี่
ใช่
พรุ่งนี้ก็มา พรุ่งนี้เพื่อนหนูน่าจะมาเยอะ
อืม ใช่
พี่ว่าพรุ่งนี้เพื่อนหนูน่าจะมาเยอะไหม้
ได เดี๋ยวพี่จะซื้อดอกคาร์เนชั่นมาฝาก
โอ้
อุ้ยกระเดชั่นหอมไหมหอมไหม
น้องก็สวยนะ น้องสวยเหมือนใครรู้ไหม
ยากันยุงหรือเปล่า
เดี๋ยวพี่จะแซวน้อง น้องสวยดีนะ น้องครับน้องครับ
สวัสดีค่ะ
สวยครับน้อง น้องอ่ะสวยเชียวโกะ
เกี่ยวก็อีกแล้ว
อีกแล้วจำหนูได้หรือเปล่านี่วันนั้นหนูก็เคียวโกะ
น้องนะครับน้องเคียวโกะโมกะ
โฟคาดะ
คนสวย
วันนั้นหนูก็เคียวโกะนาง
บ๊ายบาย จู น้องเคียวโกะโมกะคนสวย
เน้นจังเลย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ
คนนี้ด้วย
เอาคนนี้ด้วย
ตั๊กแตนชลดา
ตะกแตน
น้องครับน้อง
ร้องเพลงตั๊กแตนให้หนูฟังหน่อยสิ
สวัสดีครับน้อง
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เนี่ยน้องน่ะสวยกับตั๊กแตนชลดานะครับน้องขอบคุณนะครับ
ร้องเพลงตั๊กแตนให้หนูฟังหน่อย
น้องตั๊กแตนชลดาคนสวยบ๊าย
ค่ะ
พี่นิชคุณร้องเพลงตั๊กแตนให้หนูฟังหน่อย
บาย จู น้องตั๊กแตนชลดาคนสวย
พี่คุณ
บ๊ายบายครับ
พี่คุณชมผู้ชายชมผู้ชาย
ได้เดี๋ยวร้องให้ฟังได้ให้ฟังอ่ะอ่ะเสียงอ่ะเสียงพี่จะร้องเพลงพี่ร้องเพลง
ชมผู้ชายให้ฟังหน่อย
ค่ะอาเสียง
โอเค
บอกแม่ว่าไม่ว่างแต่ไปเดินห้างตากแอร์นั่งร้านกาแฟแต่โทรบอกแม่ว่ากำลังยุ่งงานความสุขสบายค่อยค่อยลบสายใยผูกพันแม่คอยลูกทุกวันแต่ลูกนั้นลืมแม่ไปทุกนาทีนั่นคือเรื่องจริงที่ได้เห็นคนวันนี้เป็นไปสะท้อนมาทั้ง
นี่นี่เอา
ใจ ว่าเราอยู่ห่างแม่มากี่ปีท่านอยู่ยังไงจำได้แล้ว
ไม่พี่เอาให้พี่
เราความมากเลยค่ะ
ขอบใจมีเงินให้ก็ดีนะ
โอ้
อ่า
ไปซื้อดอกไม้ให้น้องอีก
โอ
โอ้ย้นี่กินง้อนี่พี่
ย
ไม่กินหรอกกินยากเก็บไปกินบ้าน
โอ้
เดี๋ยวขาดตายตายก่อน
ทำไม
น้องนี่สวยดีนะน้องสวยเหมือนใครรู้ไหม
โอ้ย เหมือนใคร
ใครอ่ะ
น้องครับน้องครับสวยครับน้องวันนี้เนี่ยน้องน่ะสวยกับแมทพีรณีนะครับน้องขอบคุณนะครับน้องแมทพีรณีคน
อ่ะ
ใจพี่เอ็ม
สวย บ๊ายบายจูบน้องแมทพีรณีคนสวยบ๊ายบายครับไปนะ
พี่เอ็ม
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบ
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
าย
ใจดีๆ นะคะ
Love you นะ
อ๋อเออก็เช่นกันเพราะว่า love ในหน้าตาของน้องเชียร์นะเพราะ love love you หน้าตาของน้องเชอรี่เข็มอักษรสิริสุขะคนสวย
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
สวยเหมือนเชอรี่เหรอ
ร้อนจะเห็นไหมล่ะ